เพราะนั้นโยมต้องรู้ว่าชีวิตโยมเนี่ยอะไรเร่งด่วน จริงๆแล้วถ้าโยมไม่มาเกิด ในบ้านในเมือง โยมก็แค่เกิดแล้วก็รอตาย โยมไปเกิดในป่าก็แค่เกิดรอตาย เช้ามา ก็ไปหาผักหาหญ้ามากินเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ ดวงอาทิตย์ตกโยมนอนรอดวงอาทิตย์ขึ้นตื่น แล้วก็ทำอย่างนี้ไปจนกระทั่งตาย แต่พอโยมมาอุแวะอุแวะเกิดในเมือง โยมก็เริ่มถูกสอนให้เข้าโรงเรียน ต้องเรียนต้องจบมหาวิทยาลัยต้องเป็นด็อกเตอร์นะ ต้องมีงานทำนะต้องหาเงินได้นะเสร็จแล้วโยมก็เกษียณเป็นคนแก่นอนอยู่บ้าน นะจะตายแล้วเอ๊ะแล้ววิชาแก้ความตายจะทำยังไงไม่รู้สิ มัวเพลินอยู่ในโลกลืมไปหกสิบปีใช่ไหมเพลินไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ระหว่างทำงานโยมก็ถูกโลกธรรมกระทบ มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์โลกธรรมแปดกระทบโยมให้เกิดความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลย นะพอจะหมดทุกข์ได้ก็เกษียณเอาหมดเรื่องทำงานมาเจอเรื่องครอบครัวอีกใช่ไหมลูกหลานมันอย่างนั้นอย่างนี้โยมก็ยังมีทุกข์ไม่หยุด ยังไม่มีวิชาแก้ทุกข์เลย เนี่ยทำงานลืมตาย พระเจ้าจึงบอกความตายนี่ไม่ไม่รับประกันให้กับใครนะพรุ่งนี้อาจตายก็ได้ เย็นนี้อาจตายก็ได้ ไม่มีความแน่นอนใช่ไหมไม่มีอะไรแน่นอนเลย ดังนั้นอย่าโมเพลิน บางทีเราคิดปรุงแต่งวันโน้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้จะทำเย็นนี้ตายทุกอย่างจบเลยโยมไอ้ที่ปรุงแต่งไว้ไม่มีราคาหมดราคาไปเลย จะส่งลูกไปเรียนไปเมืองนอกนะจะทำเงินเท่านั้นเท่านี้จะได้ยศได้ตำแหน่งหมดราคาหมดเลย ตายแล้ว แล้วตายแล้วได้อริยะหรือยัง ยังนี่ไงปัญหา อย่างน้อยโยมเอาตัวให้เป็นอริยะก่อนโสดาบันเอาเตี้ยสุดก่อนเนี่ยเตี้ยสุดจะโสดาบันเนี่ยนะ หรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน คือการที่พระเจ้ารับประกันว่าภพหน้า บรรลุธรรมแน่นอน คือเหตุอะไร ฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองโยมฟังไปเนี่ยวันนี้กลับไปฟังเลยอานาปานสตินะโสดาบันอะไรต่ออะไรเนี่ยฟังไป หรือโหลดแอปพลิเคชันไปก็ได้ มีหนังสือทุกอันซีดีทุกอันดีวีดีทุกอันอยู่ในแอปพลิเคชันนะลงมาในมือถือในแท็บเล็ตของโยมฟังได้ตลอดเวลา เหตุปัจจัยสี่อย่างก่อนถึงโสดาบันและรับประกันการบรรลุธรรม คือฟังคำตถาคตหนึ่งเนือง จนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น โยมต้องฟังบ่อยๆแล้วมันจะพูดตามได้ แล้วจะนึกในใจนึกได้ แล้วจะแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือเข้าใจ สี่เหตุปัจจัยเนี่ยถึงโยมจะยังไม่เป็นโสดาบันพระพุทธเจ้ารับประกันว่าต่อให้ขาดสติเวลาตายคนคนนั้นก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพของเทวดาเขาจะบรรลุธรรม นะ นี่ง่ายสุดแล้ว นะ